ช่วงนี้ยังอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ทางด้านของเชียงใหม่ก็เตรียมจัดงานเทศกาลงานออกแบบเชียงใหม่ ครั้งที่ สิบเอ็ด ครับ มุ่งขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนครับ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนร่วมกับเครือข่ายนักสร้างสรรค์ในภาคเหนือ เตรียมจัดงานเทศกาลงานออกแบบเชียงใหม่ Chiang Mai Design Week ครั้งที่ สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ หกถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด Local Plus ร่วมมือกันสร้างสรรค์เติบโต โดยมุ่งใช้พลังงานการออกแบบเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนครับ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การบวกเพิ่มเท่านั้น แต่ยังนำเครื่องหมายทางคณิตศาสตร์ครับมาสื่อความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปครับ
นางสาวอิ่มหทัยกันจินะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชนเชียงใหม่กล่าวว่ากิจกรรมจะจัดขึ้นทั่วเมืองเชียงใหม่ทั้งในย่านเมืองเก่าถนนช้างม้อยราชวงศ์ถนนท่าแพและถนนช้างคลานโดยมีไฮไลท์ที่น่าสนใจอาทินิทรรศการจากนักทำน้ำหอมที่นำวัตถุดิบท้องถิ่นและวัสดุเหลือใช้มาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นิทรรศการเครือข่ายความยั่งยืนอาหารเทศกาลดนตรีเชื่อมโยงศิลปินภาคเหนือกับเวทีระดับนานาชาติตลาดที่รวบรวมสินค้าและบริการที่คำนึงถึงกระบวนการผลิตอย่างยั่งยืนและพาวิลเลียนนานาชาติโดยมีเป้าหมายหลักสามประการคือการเฉลิมฉลองนักสร้างสรรค์ที่กลับคืนสู่บ้านเกิดการสืบสานวิถีท้องถิ่นที่ยั่งยืนและการเชื่อมโยงเครือข่ายเพื่อสร้างโอกาสใหม่ให้กับนักสร้างสรรค์และผู้ประกอบการค่ะ
เออต้องบอกว่า